เมื่อมีวิชชา ตอนเสวยเวทนาต่อผัสสะ ความต้องการที่เกิดขึ้นใหม่ดับไป แต่สิ่งที่นอนเนื่องภายใน จะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรเจ้าคะ เพื่อความจางคลาย เพื่อการดับไปแห่งตัณหาที่เกิดขึ้น แล้วนอนเนื่องภายในมาก่อนที่จะมีวิชชา
พระเจ้าให้ตามศึกษาขันธ์ทั้งห้า ถ้ารู้แจ้งขันธ์ทั้งห้า ให้ถูกต้องครบถ้วนโดยหกในเนี่ยรู้จักขันธ์ธรรมชาติของขันธ์เหตุเกิดขึ้นแห่งขันธ์ความดับของขันธ์วิธีได้มาซึ่งความดับสนิทแห่งแห่งขันธ์คุณของขันธ์โทษของขันธ์รู้จักหกในนี้ให้ดีเป็นอรหันต์ได้ ง่ายดี แล้วก็มีวิธีเดียวนี้เท่านั้นด้วยนะ ไม่มีวิธีอื่นหรอก นี่พระเจ้าแบ่งไว้ให้เสร็จบางครั้งก็เจอคนถามเป็นท่านเลยสรุปให้ซะเลย ว่าการปฏิบัติในโลกนี้มันมีอยู่สี่อย่าง การปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความสุขในปัจจุบันคือสุขเลยเนี่ยคนในยุคนั้นเขาจะเจริญฌานกัน นิ่งแล้วสุขเลยกับการปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อให้ได้ฐานะ อันพิเศษนะคืออยากเก่งอยากวิเศษอยากมีหูทิพตาทิพกันเนี่ยคนยุคนั้นไม่ได้อยากสุขในปัจจุบันไม่ได้อะไรอยากเก่งอยากวิเศษอยากมีการรู้เห็นสิ่งเป็นทิพย์ เขาก็จะ เจริญอาโลกสัญญา นะเพื่อให้เกิดความสามารถในการหยั่งรู้สิ่งเป็นทิพย์กันนี่คือข้อที่ยุคสมัยพุทธองค์นิยมทำนะ กับอีกข้อหนึ่ง การปฏิบัติชนิดที่เป็นไปเพื่อได้มาซึ่งสติสัมปชัญญะที่ถึงพร้อม คนเหล่านี้ก็จะฝึกตามมีสติสัมปชัญญะคอยรู้ทันการเกิดขึ้นดับลงของสัญญาเวทนาและวิตกสัญญาคือความจำความรู้สึกและก็ถ้อยคำพูดของใจ รู้ทันเพื่อคุมทันตามรู้สัญญาตามรู้ความรู้สึกตามรู้ความคิดหรือคำพูดในใจ ถ้าตามประกอบประกอบควบคุมรู้ทันกำกับเจ้าสัญญาเวทนาและวิตกเนี่ยคนนั้นก็จะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วย สติสัมปชัญญะ และได้มาซึ่งความคงที่นะคงที่เพราะคอยกำกับสามตัวนี้กับการปฏิบัติชนิดที่สี่เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะพระเจ้าบอกว่า ต้องตามศึกษาขันธ์ทั้งห้าจึงจะได้มาซึ่งความสิ้นอาสวะ นั้นการที่คนเราเนี่ยจะวิชาสัมผัสอวิชชาสัมผัสรู้ละรู้ปล่อยรู้อะไรเนี่ยนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ การปฏิบัติเนี่ย ผู้ปฏิบัติทุกคนต้องคอยระวังผัสสะอยู่แล้วและถ้าความคิดความรู้สึกอะไรเป็นไปในทางอกุศลก็ต้องละอยู่แล้วส่วนนี้ก็ต้องทำกับส่วนที่จะต้องสร้างความรู้ชั้นญาณทัศนะสำหรับให้จิตเบื่อหน่ายจางคลายหลุดพ้นเนี่ยส่วนเนี้ยต้องทำ ด้วยการเจริญวิปัสสนา และการเจริญวิปัสสนาเนี่ยโดยข้อสรุปย่อเป็นเบื้องต้นในการได้มาซึ่งความหลุดพ้นเนี่ยเขาให้ศึกษาขันธ์ทั้งห้า ก็จะหลุดพ้นได้อันนี้คือคำสอนที่มีในพระไตรปิฎกนะพระเจ้าได้ทรงตรัสเกี่ยวกับข้อนี้ว่าถ้าอยาก การปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ ต้องตามศึกษาขันธ์ทั้งห้า